ว่าจะมีรอบสามไหมใช่ไหมผมประเมินสถานการณ์เอานะครับว่ากัมพูชายังไม่กล้ามีรอบสามตอนนี้นะครับ แต่ว่ามันจะโดนแรงบีบคั้นจากประชาชนกัมพูชาว่ามึงมาหลอกกูนี่หว่าไอ้ฮุนเซนว่าชนะนะครับและพื้นที่ที่ มันสูญเสียให้เราเราเอาคืนเนี่ย เขมรมันคบไม่ได้ละครับ นะครับเราภาวนาดีกว่าว่าอย่าให้มีครั้งที่สามนะครับ ภาวนา จนกว่ามันจะ มีการเลือกตั้ง ที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ นะครับ อันนั้นนะสถานการณ์ก็อาจจะดีขึ้นนะครับตอนนี้มันเผด็จการเต็มร้อยนะ ช่วงสี่สิบปีเนี่ย ที่กัมพูชาประชาชนชาวกัมพูชาเขาโดนบีบโดนคั้นมาเนี่ยนะครับโดนบีบอยู่ใต้อำนาจฮุนเซนมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ช่วงปีใหม่นี้ก็คิดว่ายังไม่มีสถานการณ์อะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่เดี๋ยวมีอีกแน่นิสัย เขมรนิสัยฮุนเซนนะครับนิสัยฮุนเซน นิสัยฮุนเซนฮุนมาเน็ตเดี๋ยวก็ต้องหาเรื่องอีก มันก็ยังยึดคัมภีร์เดิมมาแหละครับ แผนที่หนึ่งต่อสองแสน เราก็ยึดคัมภีร์เดิมเราแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นตอนนี้เรายึดคืนตามแนวแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น มาเป็นของเราได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สื่อในเขมรก็โกหก โกหกว่าชนะเราชนะไทย พอเขารู้ความจริงเข้า ล้มแดกเลยครับตอนนี้ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตก็แก้ตัว แก้ตัวไม่ได้ ว่าแพ้ไทยไปเรียบร้อยแล้วมันต้องเปลี่ยนยุทธวิธีครับ ประชาชนคนไทยผมคนหนึ่งจะมาเรียกร้องให้ไทยเนี่ย เอาพระตะบองเสียมเรียบศรีโสพลและเกาะกงคืนมาเป็นของไทย นะครับเราเรียกร้อง เรียกร้องเอา พระตะบองเสียมราชศรีโสพลและเกาะกงให้เป็นของไทย และเราก็ตียึดแนวไปจนกว่าจะได้พระตะบองเสียมราชศรีโสพลและเกาะกง คืนมาเขาพระวิหารไม่ยุ่ง เขาพระวิหารศาลโลกตัดสินแล้วปล่อยให้มันแขวนอยู่บนหน้าผาอยู่อย่างนั้นแหละครับ พอเรายึดไป คนตัวกลางไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนเข้ามาไก่เกลี่ยเรา เราก็ถอยมาหน่อยกูคืนให้มึงครึ่งเดียวพระตะบองเสียมเรียบศรีโสพลเกาะกงกูคืนให้มึงครึ่งเดียว แล้วมันจะไม่มากวนตีนเราอีกเลยครับเขมรนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนหนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีครั้งที่สามอีก จะเรียกร้องให้ยึดคืนนะครับ ตอนนี้ทำใจสบายสบายพักรบกันปีใหม่ก่อนนะฮะพักรบกันปีใหม่ก่อน เราไม่ไม่หวังเงินแล้วครับรายได้ใครจะเข้าดูเขาพระวิหารก็ให้มันปีนหน้าผามานะครับ ทำกระเช้าเอานะครับ ทำกระเช้าเอา นะครับ แต่ผมคิดว่าสถานการณ์ภายใน ของกัมพูชา จะมีการเปลี่ยนแปลงฮะฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันทำประเทศชาติ กัมพูชาชิบหายแล้ว นะครับ ประชาชนบาดเจ็บล้มตายแล้วผมคิดว่าถูกบีบให้ลงจากอำนาจนะครับถูกถูกจีนบีบให้ลงจากอำนาจแน่นอนนะฮะ ปีใหม่เนี่ยต้นปีใหม่เนี่ยเขาจะมีสอบ เขาจะมีสอบเลื่อนชั้นพลทหารนะครับ เป็นนายสิบนะฮะเป็นนายสิบนะครับเป็นสิบตรีนะครับอยากจะ ขอความอนุเคราะห์จากผู้บังคับบัญชาทุกเหล่าทัพนะครับ ว่าให้คะแนนบวกไป เด็กพวกนี้มัวอยู่ในสนามรบ ไม่มีเวลาจะอ่านหนังสือกับเขาแล้วครับ แค่เอาชีวิตรอดในสนามรบก็ลำบากแล้ว แล้วพอหมด หลังจากเจรจาหยุดยิงเนี่ย เด็กพวกนี้ยังไม่ได้พักนะ ยังต้องตรึงกำลังอยู่แนวชายแดนนะครับยังต้องตรึงกำลังอยู่แนวชายแดนนะครับ เขาไม่มีเวลาไปสู้คนที่มันไม่ได้ไปรบไม่ได้หรอกครับ ขอให้เลื่อนเขาเลยนะครับเป็นสิบตรี สิบตรีทหารนะฮะ เป็นกำลังพลที่มีศักยภาพหนึ่งผ่านการรบจริงมาแล้ว ใจมันนิ่งแล้วไม่มือสั่นไม่ทำลั่นแล้วนะครับ เอาพวกนี้เป็นสิบตรีให้หมดเลยนะครับให้เข้าไปนะครับให้เข้าไปเถอะครับ ครับยินดีกับท่านแม่ทัพกุ้งครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเมตตาพระราชทานยศ พลเอกเป็นกรณีพิเศษนะครับอันนี้อยู่ในหลักเกณฑ์อยู่แล้วครับเพราะว่า แม่ทัพกุ้งเนี่ยเป็นราชองครักษ์พิเศษนะครับคือพวกตำรวจทหารที่เกษียณไปแล้วเนี่ย ก็จะ พระองค์ท่านจะพิจารณาคัดเลือกนะครับคัดเลือก ให้ไปเป็นราชองครักษ์พิเศษนะครับ และพระองค์ท่านเป็นราชาแห่งยศนะครับพระองค์ท่านจะพระราชทานยศ ใดเข้า ก็ สุดแท้แต่พระองค์ท่านจะเมตตานะครับผมยกตัวอย่าง อดีตผู้บังคับบัญชาผมคนนะครับเป็นน้องที่คืออายุท่านเป็นรุ่นน้องผมนะครับ พลเอกทิติราชหนองหานพิทักษ์นะครับหรือท่านหมูเนี่ยนะครับเป็นคนดีมากเลยนะครับเป็นคนดีมากนะครับท่านเป็นผู้บังคับบัญชาผมสมัยผมเป็นผู้กำกับสองทางหลวงท่าน หมูท่านพลเอกทิติราชหนองหานพิทักษ์เนี่ย เป็นรองผู้บังคับการ ตำรวจทางหลวงนะครับท่านอยู่กองปราบมานะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายท่านเป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ยศพลตำรวจโทนะครับพอเกษียณแล้วก็ เป็นราชองครักษ์พิเศษ ในหลวงทรงพระเมตตาแต่งตั้งเป็นรอง รองอะไรรองสมุ รองสมุหราชองครักษ์ครับและพระราชทานยศจากพลตำรวจโทเป็นทหารนะครับเป็นพลเอกครับเป็นพลเอกนะครับซึ่งพระองค์ท่าน พระราชทานยศให้นะครับเหมือนแม่ทัพกุ้งอย่างเงี้ยครับพลเอกแต่แม่ทัพกุ้งเป็นยังเป็นแค่ ราชองครักษ์พิเศษอยู่นะครับท่านพลเอกทิติราชหนองหานพิทักษ์นี่ยังมีตำแหน่ง ยังมีตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารคอแดงนะครับนะฮะ เห็นดารา ดารา ที่โด่งดังคนหนึ่งไปโพสต์ ไปคอมเมนต์ ต่อท้ายจากลูก ลูกคุณหญิงหน่อย นะครับลูกคุณหญิงหน่อย นะครับ ผมว่าคงจะโพสต์ด้วย อารมณ์อย่างไรไม่รู้นะครับไอ้กฎหมายมันเพิ่งออกเลยนะครับ กฎหมาย คุกคามทางเพศเนี่ยเออ ไม่รู้คุณโดมเมาไปหรือไงก็ไม่รู้นะครับไปโพสต์อย่างนั้นนะ โอ้โหเราเป็นคนของประชาชนไอ้โดมเอ้ยซวย ซวยเลยจากดาราที่เป็น ที่โด่งดังเป็นที่นิยมของชาวบ้านนะ ทำ โพสต์ผิดไปทีเดียวนี่จบเลยชีวิตจบเลยนะครับ จบเลยไอ้การดำเนินคดีทางกฎมงกฎหมายอะไรมันก็ มันหมดเลยนะครับ มันดังแป๊บเดียวแต่มันดับนี่ดับนานเลยนะครับผมมองว่า ไปทำอย่างนั้นไม่ได้ นะครับ ผมว่าโดมแย่เลยล่ะนะครับ ภาพติดตาเลยจากที่เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนนะ เจอใครเขาก็จะรู้สึกรังเกียจ เขาจะรู้สึกรังเกียจ นะครับ เป็นดาราศิลปินนักร้องเนี่ยอย่าไปดูเลยเรื่องการมงการเมืองเราดูชาวบ้านดูแฟนคลับเราดีกว่านะครับ ครับ ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวนะครับ การเมืองไปเชียร์ผักฝ่ายไหนก็ไม่ได้ ท่านดูดารานักร้องนะครับที่ไปลงการเมืองเนี่ย ผมเห็นจบทุกคน นะครับจบไม่สวยสักคนนะครับจบไม่สวยสักคนนะครับ เราก็ เดินทางของเราดีกว่านะครับเราเป็นศิลปินนะครับให้เป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้าน ใครจะเป็นพรรคไหนเขาจะมีแนวความคิดอย่างไง เราก็เดินตามทางของเราทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับให้กฎหมายนี้ ลูกชายผมนะครับ อาจารย์โม่ที่เป็นอัยการเนี่ยเพิ่งส่งมาให้ดูนะครับ พอเช้ามาก็กฎหมายมันมีผลวันที่ยี่สิบแปดมั้งครับ ผมไม่รู้ว่าคุณโดมเนี่ย โพสต์ก่อนวันที่ยี่สิบแปดหรือถ้าโพสต์หลังเที่ยงคืนเข้าวันที่ยี่สิบแปดก็ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเลย คดีนี้อย่างน้อยๆเนี่ยผมมองว่า ศาลจะลงโทษ นะครับศาลจะลงโทษถึงขั้นจำคุกได้เลยนะครับ หรืออาจจะจำคุกรอลงอาญาแต่โทษปรับเนี่ยมีแน่นอนนะฮะ คือถ้าเป็นเด็ก เมายาเด็กที่พืชถือถังก็ไม่เป็นไร นี่ระดับดารา ดาราถึงขั้น อะไรนะ ถึงขั้นเป็นท็อป สิบ ของเมืองไทยเลยนะครับ นะครับ จบเลยนะครับจบเลย แล้วคุณโดมรู้ไหม คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยไม่เท่าไหร่อ่ะ สามีของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเขานักเลงนะครับเสี่ยจิ้ม <laughs> เขานักเลงนะครับอยู่ในวงการนักเลงด้วยนะครับ โอ้ยไม่รู้ชะตาชีวิตเลย ไม่รู้ชะตาชีวิตเลยนะครับ เด็ก เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแต่คุณหญิงหน่อยก็คิดในทางบวกนะครับทำให้ ประชาชนได้รู้จักลูกคุณหญิงหน่อย เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าคุณโดมนี่ผมว่าจบเลยนะครับชีวิตจบเลยนะครับใครจะจ้างมาเป็นพระเอก ละคร ก็ดีหรือหนังผมว่าเขาก็คิดหนักแล้วครับถ้าเป็นผมผมไม่จ้างแล้วครับจบเลยนะครับ ราชกิจจามีผลวันที่ยี่สิบเก้า มีผลวันที่สามสิบธันวาใช่ไหม โดมโพสต์หลังเที่ยงคืน กฎหมายมีผล <laughs> อ๋อ มันจะมีกฎหมายหรือไม่มีกฎหมายมันทำไม่ได้ครับ หลานเนี่ย รุ่นลูกคุณโดมนะ ลูกคุณหญิงหน่อยเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นลูกคุณโดมนะเสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหน่อยนะครับสถานการณ์พูดคุยการเจรจากันก็ตอนนี้ทางการไทยเนี่ย ได้ปล่อยตัว เฉลยศึกนะครับ สิบแปดคนกลับกัมพูชาแล้วนะครับเพื่อ ให้ ต่างชาติเขาเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร นะครับถ้าเจรจาสงบศึกกัน เราก็ต้องส่งคืนทหาร ฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเฉลยศึก นะครับทหารฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเฉลยศึกก็ต้องปล่อยคืนไปหลังจากที่ผ่านกระบวนการสอบสวน ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครก็จะมาว่าเราไม่ได้นะฮะ